คุณกำลังฟัง phuwittalk Podcast รู้จักตัวเองให้สำเร็จไปด้วยกัน Welcome to listening phuwittalk Podcast. Know yourself to achieve together.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกัน หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแล้วนะครับ แล้วก็เห็นข้อมูลแล้วนะครับสำหรับในส่วนของกฎหมายด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยฉบับล่าสุดที่ออกมานะครับ เป็นเรื่องของกฎกระทรวง กำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยนะครับ ถ้าเป็นชื่อเดิมก็คือเกี่ยวกับเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปี ห้าสอง นะครับ พอดีเมื่อวันที่วันที่ หก สิงหาที่ผ่านมานะครับ ก็จะมี กฎหมายใหม่ฉบับหนึ่งออกมานะครับ นั่นก็คือกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารและการจัดการ รวมไปถึงการดำเนินงานนะครับ ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปี หกสี่ นะครับ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาคุยกับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็จะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับสำหรับในส่วนของกฎหมายฉบับนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าออกตัวก่อนขอออกตัวก่อนนะครับ ในส่วนของการสรุปวันนี้ก็จะเป็นการแจ้งข้อมูลคร่าวๆ เปรียบเทียบข้อแตกต่างเบื้องต้นนะครับ ยังไม่ได้พูดถึงข้างในลึกๆนะครับ ในส่วนของกฎหมายฉบับนี้ยังไม่ใช่เชิงการสรุปสาระสำคัญอะไรมากเท่าที่ควร แต่เป็นการ overview ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับต้อมภูวิทย์นะครับ ก็วันนี้ในส่วนของการให้ข้อมูลนะ เอาอย่างแรกก่อนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงคือกฎหมายเดิมเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของกฎหมายความปลอดภัยอาชีวอนามัยนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำนะครับ ชื่อเดิมของเขาเนี่ยนะครับ กฎหมายเดิมที่บังคับใช้นะครับ ก็จะเป็นชื่อเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นชื่อกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับเครื่องจักรปั้นจั่นและหม้อน้ำปี สองห้าห้าสอง นะครับ ที่กำหนดที่บังคับใช้อยู่นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับล่าสุดนะวันที่หก วันที่ หก สิงหาที่ผ่านมานะครับ ก็มีกฎหมายออกมาใหม่นะครับ แทนกฎหมายฉบับเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปี ห้าสอง นะครับ นั่นคือกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐาน ในการบริหารจัดการและดำเนินการ ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ท่านเห็นไหมครับ สิ่งแรกที่แตกต่างกันแล้วนะครับ คือสิ่งแรกก็คือชื่อกฎหมายนะครับ อันนี้คือผมเปรียบเทียบตามตัวบทเลยนะ ก็คือ ข้อแตกต่างนะครับ อย่างแรกนะครับ ก็คือชื่อกฎหมายนะครับ ชื่อเดิมเนี่ยจะไม่มีเรื่องของการ ดำเนินงาน ดำเนินการนะครับ แต่ว่าชื่อใหม่เนี่ยเขาจะมีเรื่องของการและการดำเนินการด้านความปลอดภัยนะครับผม จริงๆกฎหมายฉบับนี้นะครับ กฎกระทรวงเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปี หกสี่ ผมขอเรียกย่อๆแล้วกันเนาะสำหรับ กฎหมายฉบับนี้นะครับ ก็เป็นปี หกสี่ นะครับ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ หก สิงหาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับในส่วนของกฎหมายฉบับนี้เนี่ย เขาบอกว่าจะบังคับใช้เมื่อพ้น เก้าสิบ วันนับจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ก็นับไปอีก เก้าสิบ วันนะครับ นับจากวันที่ หก สิงหาคมไปนะครับ ก็จะบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้นะครับ อย่างเดิมนะครับ ทวนนะครับ กฎหมายฉบับนี้จะไม่ได้บังคับเกี่ยวกับหน่วยงานราชการนะครับ เป็นกฎหมายกฎกระทรวงในระดับขั้นของกฎกระทรวงนะครับ ก็ออกโดยตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งก็คลอดในส่วนของกฎหมายฉบับนี้ออกมา ซึ่งกฎหมายฉบับนี้นะครับ ก็ออกตามความในมาตรา ห้า วรรคหนึ่ง และมาตรา แปด วรรคหนึ่งนะครับ ของพรบความปลอดภัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ นี่นะครับ สำหรับในส่วนของกฎหมายฉบับนี้ก็จะเป็นอยู่ในระดับของกฎกระทรวง ต่อไปนี้นะครับ ผมจะพูดแบบรวมๆนะครับ ผมจะใช้ชื่อย่อเขานะ ว่าชื่อกฎกระทรวงเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปี หกสี่ นะครับ แล้วอะไรมีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างแรกเลยอันนี้ที่ผมสรุปมานะ ที่ผมสรุปมาผมก็มีสรุปไปหลายหลายๆอย่างนะ ทั้งสรุปฉบับเก่าแล้วก็สรุปฉบับใหม่นะครับทุกคน สรุปฉบับเก่าเนี่ยคือถามว่ามันมีหมวดหมวดเหมือนเดิมไหม มี สี่ หมวดเหมือนเดิมครับ สี่ หมวดเท่าเดิมนะครับ แต่เราจะมาโฟกัสกันนิดนึงนะครับ ดูจาก ชื่อกฎหมายและมีเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ ชื่อกฎหมายเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ อันที่สองนะครับ สิ่งที่สองจะมีเปลี่ยนแปลงก็คือ นะครับ ในส่วนของคำนิยามนะ คำนิยามนะครับ คำนิยามของเดิมปี ห้าสองนี่นะครับ มีนิยามเกี่ยวกับคำว่าเครื่องจักรหมายถึงปั้นจั่นหมายถึงอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นคำนิยามของเขาเนี่ยมีแค่ สิบสาม นิยาม แต่ว่าปี หกสี่ นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้า นิยามเลยทีเดียวนะครับ เพิ่มขึ้นตั้ง สิบสองไง สิบสอง นิยาม สิบสอง คำ มีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยววันหลังมาอธิบายขยายความกันนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับก็คือ คำนิยามเปลี่ยนไปนะครับจาก สิบสาม นิยามนะแค่ สิบสาม นิยามเองนะคำว่านิยามเนี่ยคือถ้าเป็นพูดภาษาง่ายๆนะถ้าเป็นพูดภาษาง่ายๆก็คือคำจำกัดความการให้ความหมายอะว่าอย่างเช่นถ้าพูดถึงเครื่องจักรนั่นหมายถึงอะไรถ้าพูดถึงปั้นจั่นนี่หมายถึงอะไรถ้าพูดถึงรอกหมายถึงอะไรถ้าพูดถึงหม้อน้ำหมายถึงอะไรอะไรอย่างนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนคำ definition นะครับประมาณนี้นะครับ จากฉบับเดิมปีห้าสองเนี่ยมีแค่สิบสามนิยามนะครับปีหกสี่นะครับมีเพิ่มขึ้นสิบสองเป็นยี่สิบห้านิยามนะครับท่านก็ลองไปอ่านดูแล้วกันคร่าวๆนะครับว่ามีนิยามอะไรที่เพิ่มขึ้นมาและมี keyword ไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับและมาตราครับผมกฎหมายฉบับเดิมเนี่ยปีห้าสองนะครับมีทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดมาตราสี่หมวดเก้าสิบเจ็ดมาตรานะครับแต่กฎหมายฉบับใหม่เครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปีหกสี่นะครับมีสี่หมวดเหมือนเดิมแต่มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมาตรานั่นแปลว่าเขาเพิ่มขึ้นมาทั้งยี่สิบสี่มาตราเลยนะครับ อ่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่เบสิกเลยที่เรารู้ว่าข้อแตกต่างคือจากของเดิมเพิ่มเป็นจากเก้าสิบเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมาตราเพิ่มตั้งยี่สิบสี่มาตราครับท่านผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับอาทีนี้เรามาเจาะลึกนิดนึงสำหรับแต่ละหมวดนะครับแต่ละหมวดเนี่ยเขาพูดเรื่องอะไรนะครับ การเรียงลำดับหมวดเนี่ยยังเรียงเหมือนเดิมนะยังเรียงเหมือนเดิมก็ ถ้าหมวดหนึ่งจะเป็นเรื่องของเครื่องจักรนะครับเรื่องหมวดที่สองจะเป็นเรื่องของปั้นจั่นนะครับหมวดที่สามก็จะเป็นเรื่องของหม้อน้ำนะครับและหมวดที่สี่จะเป็นเรื่องของ การคุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลนะครับอันนี้คือก็จะ มีการแบ่งเป็นหมวดทั้งหมดสี่หมวดเหมือนเดิมนะครับแต่ detail ข้างในนะครับ detail ข้างในจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงผมขอสรุปแบบรวมๆนะครับสรุปแบบรวมๆอย่างนี้ครับต้องต้องบอกอย่างนี้ก็คือที่สำคัญก็คือกฎหมายเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปีหกสี่เนี่ยนะครับที่จะบอกว่าบังคับใช้อีกเก้าสิบวันนับจากวันที่ประกาศในราชกิจจาเนี่ยนะครับนั่นคือเขายกเลิก กฎกระทรวงเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปีห้าสองทั้งฉบับเลยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าณตอนนี้หลังจากเก้าสิบวันนี้เป็นต้นไปเก้าสิบวันนับจากวันที่ในประกาศในราชกิจจานะนับจากวันถัดไปนั้นน่ะประมาณน่าถ้าจะไม่ผิดก็คือประมาณน่าจะเป็นช่วงหนึ่งพฤศจิกายนนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นไปเนี่ย คือจะต้องรอประกาศกรมสวัสดิการที่ออกตามกฎหมายกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีประกาศกรมสวัสดิการอีกได้หลายฉบับที่ออกโดยกฎกระทรวงปีห้าสองนะครับกฎกระทรวงเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปีห้าสองนะครับ ต่อไปเนี่ยก็คือต้องรอก่อนรอกฎหมายที่ประกาศกรมสวัสดิการนะครับตามกฎกระทรวง เครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปีหกสี่เสียก่อนนะครับเพราะว่ากฎหมายหกสี่เนี่ยเขายกเลิกปีห้าสองทั้งฉบับนะครับเพราะเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยในมาตราสองข้อสองนะครับว่ายกเลิกกฎกระทรวงเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปีห้าสองนะครับแน่นอนคือทั้งยวงครับไม่ว่าจะเป็นประกาศกรมคำชี้แจงอะไรต่างๆที่ออกโดย กฎหมายฉบับนั้นก็คือหลังจากเก้าสิบวันไปก็ถือว่า เป็นการยกเลิกโดยปริยาย อ่ะต่อมา สิ่งที่จะบอกต่อไปก็คือหมวดหนึ่งนะครับอย่างที่บอกอันนี้คือผม compare มาแล้วนะ compare ไว้เป็นการสรุปรวมนะครับเป็นการสรุปรวมให้เห็น overview คร่าวๆสำหรับท่านที่ยังไม่ได้อ่าน detail นะครับจะได้มาฟังกันนิดหนึ่งว่า สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอ่ะเอาสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วกันหมวดหนึ่งเนี่ยของเดิมนะครับปีห้าสองเนี่ยมีห้าส่วนด้วยกันมีส่วนบททั่วไปมีส่วนที่สองปั๊มโลหะเครื่องเชื่อมไฟฟ้าและเครื่องเชื่อมก๊าซหมวดสี่ส่วนที่สี่รถยกส่วนที่ห้าเนี่ยฟอกลิฟต์นะครับลิฟต์นะส่วนที่ห้านี่คือลิฟต์ แต่หมวดหนึ่งของปีหกสี่นะครับเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปีหกสี่นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดส่วนด้วยกันนะครับเริ่มจากส่วนแรกคือเป็นส่วนทั่วไปนะครับส่วนที่สองโอเคเครื่องจักร ที่เป็นเครื่องปั๊มโลหะนะครับส่วนที่สามจะเป็นเครื่องเชื่อมไฟฟ้าและเครื่องเชื่อมก๊าซ ส่วนที่สี่อันนี้จะพูดถึงรถยกครับผม ส่วนที่ห้าจะเป็นเรื่องของลิฟต์เหมือนเดิมนะครับส่วนที่หกที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องของเครื่องจักรสำหรับใช้ยกคนขึ้นทำงานบนที่สูง อันนี้นะครับผม สละตะนะไว้เบื้องต้นว่าน่าจะเกิดมาจากเคสเรื่องของอการใช้ power crane ในงานก่อสร้างต่างๆที่อาจจะมีผลต่อการทำงานมีผลต่อความปลอดภัยของพนักงานนะครับก็เลยน่าจะมีการแอดสิ่งสิ่งนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีคณะกรรมการคณะอนุกรรมการหลายๆท่านก็จะมาจากส่วนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับก็จะเป็นในการเพิ่มขึ้นมาและส่วนที่เจ็ดที่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นเรื่องของรอกครับจากเดิมเนี่ยนะครับถ้า safety ท่านไหนจปท่านไหนเคยเห็นข้อมูลเนาะคำว่ารอกเนี่ยจะรวมอยู่ในเรื่องของหมวดปั้นจั่นนะครับเพราะว่า definition ของรอกของรอกเนี่ยแต่ก่อนจะอยู่หมายรวมถึงรอกประเภทรอกมือสาวอะไรนี้ด้วยนะครับปีห้าสองเขาจะพูดประมาณนั้นแต่ว่าปีห้าสี่ปีหกสี่นะโทษทีปีหกสี่เนี่ยเขาจะแยกออกมาว่าเป็นรอกเลยนะครับสรุปก็คือหมวดหนึ่งนะครับเครื่องจักรนะครับปีหกสี่มีเพิ่มขึ้นมาสองส่วนด้วยกันเป็นส่วนเรื่องของเครื่องจักรสำหรับใช้ยกคนขึ้นทำงานบนที่สูงแล้วก็หมวดที่ส่วนที่เจ็ดก็คือรอกนะครับส่วนหมวดสองเรื่องของปั้นจันเรื่องของปั้นจันตอนนี้ยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ ยังคร่าวๆนะฮะอันนี้พูดรวมๆนะยังไม่ได้อ่าน detail อะไรมากมายก็เป็นหมวดสองเกี่ยวกับพูดเรื่องของปั้นจั่นเหมือนเดิมก็จะมีผู้บังคับปั้นจั่นชนิดปั้นจั่นอะไรต่างๆนะครับเรื่องของการอบรมอุปกรณ์ที่ใช้การทดสอบตรวจสอบอะไรพวกนี้ก็จะมีห้าส่วนเหมือนเดิมนะครับ มีห้าส่วนเหมือนเดิม ต่อมาหมวดที่สามนะครับหมวดที่สามอันนี้จะเป็นหมวดใหญ่ที่ ผมต้องบอกว่า มีการแบ่งซอย detail ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับของเดิมเนี่ยต้องบอกงี้นะของเดิมเนี่ยหมวดสามนะครับหมวดสามของเครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปีห้าสองเนี่ย จะเป็นหมวดแค่เรื่องของเอาชื่อหมวดก่อนนะเอาชื่อหมวดก่อน ชื่อหมวดเนี่ยจะแค่หมวดหม้อน้ำนะครับแต่มาปีหกสี่ ปีหกสี่เนี่ยครับยาวเลยนะจะเป็น หมวดสามเรื่องหม้อน้ำหม้อต้มที่ใช้ของเหลวเป็นสื่อนำความร้อนอ่าเป็นสองคำไว้นะภาชนะรับความดัน และภาชนะบรรจุก๊าซทนความดัน แปลว่าหมวดสามเนี่ยนะครับมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาสามเรื่องด้วยกันนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่ ใกล้เดิมแล้วก็ต้องการที่จะเคลียร์เรื่องต่างๆหลายอย่างที่มันซ่อนอยู่ในเรื่องของหม้อน้ำหรือบอยเลอร์นะครับอย่างเช่น สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับแน่นอนคือหม้อต้มที่ใช้ของเหลวเป็นสื่อนำความร้อน อันนี้นะครับเป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมาในหมวดสามนะครับก็จะเป็นส่วนที่สามส่วนที่สี่ก็จะเป็นภาชนะรับความดัน ส่วนที่ห้าก็จะเป็นภาชนะบรรจุก๊าซความดันนะครับนั่นแปลว่า keyword หลักๆของหมวดวิชาที่หมวดที่สามเนาะจะมีเพิ่มขึ้นมาอยู่สามเรื่องนะครับตั้งแต่ชื่อหมวดเลยจากหม้อน้ำแค่หม้อน้ำนะเป็นหม้อน้ำหม้อต้มที่ใช้ของเหลวเป็นสื่อ นำความร้อนนะแล้วก็เป็น ภาชนะรับความดัน และภาชนะบรรจุก๊าซทนความดันนะเป็นทั้งหมดสี่เรื่องด้วยกันมันก็จะเป็นเรื่องส่วนที่หนึ่งทั่วไปส่วนที่สองหม้อน้ำส่วนที่สามหม้อต้มที่ใช้ของเหลวเป็นสื่อนำความร้อนส่วนที่สี่ภาชนะรับความดันส่วนที่ห้าภาชนะบรรจุก๊าซความดันนะครับหลักๆเลย อ่าต่อมาหมวดที่สี่หมวดที่สี่นี่ยังรวมๆแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับรวมๆแล้วก็ยังเหมือนเดิม นะครับรวมๆแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะ ส่วนที่สี่นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการคุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลนะครับก็จะพูดถึง พี พี อี พูดถึงการใช้งานต่างๆนะครับ ทีนี้ผมจะมาให้ดูคร่าวๆนิดนึงสำหรับ ปีหกสี่เนี่ย detail ที่ผมพอจับจุดได้บางอย่างนะต้องบอกว่าพอจับจุดได้บางอย่างอย่างแรกก็คือ อที่เป็นเครื่องจักรสำหรับใช้ยกคนขึ้นทำงานบนที่สูงอันนี้แน่นอนนะครับ อันต่อมาเรื่องของรอกส่วนที่หนึ่ง สองข้อนี้นะครับต้องมีการเรื่องของการเทรนนิ่งด้วยในตัวนะครับและหมวดวิชาที่สามเรื่องของหม้อต้มหม้อต้มที่ใช้ของเหลวต่างๆนะครับอันนี้นะครับก็จะเพิ่มเรื่องของการอบรมนะครับไม่ว่าจะเป็นอบรมในส่วนของผู้ควบคุมหม้อไอน้ำนะครับเรื่องของผู้ใช้งานหม้อต้มนะครับแล้วก็ภาชนะรับแรงดันพวกนี้นะครับรวมไปถึงอบรม สองปีต่อครั้งด้วยนะอันนี้ก็จะมีการเหมือนรีเทนด้วยเหมือนกันนะครับเป็นมาตราร้อยนะครับข้อที่ร้อยก็จะพูดไว้นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะ อันนี้ผมสรุปสรุปไว้นะสรุปไว้ว่าเป็นเป็นอะไรบ้างนะ ที่ รวมๆแล้วที่ต้องรออธิบดีประกาศกำหนดนะที่ต้องรออธิบดีประกาศกำหนดก็จะมีอย่างเช่นเรื่องของ แบบตรวจนะครับการตรวจนะครับต่างๆนะครับแบบต่างๆนะครับอันนี้คือแน่นอน ต่อมาจะเป็นเรื่องของ การกำหนด ในส่วนของสภาพการทำงานนะครับเรื่องของ หลักสูตรอบรมนะครับตามข้อสิบสามก็มีเหมือนกันนะครับหลักสูตรตามข้อสี่สิบหลักสูตรอบรมนะอันนี้ข้อสิบสามนี่น่าจะเป็น เรื่อง หมวดสิบสามจะเป็นเรื่องของที่เป็นเครื่องจักรสำหรับใช้ยกคนขึ้นทำงานบนที่สูง จริงๆในในดีเทลตรงนี้เขามีบอกว่าต้องเทรนนิ่งเรื่องอะไรด้วยนะแล้วก็บอกว่าอบรมตามหลักสูตรตามที่อธิบดีจะประกาศกำหนดเดี๋ยวก็ต้องรออีกนิดนึงนะครับแล้วก็ข้อสี่สิบเป็นเรื่องของหลักสูตรอบรมข้อสี่สิบนี่จะเป็นหลักสูตรอบรมเกี่ยวกับพวกของรถยกเนี่ยแหละนะฮะรถยกกับถ้าเป็นสิบสามกับสี่สิบเนี่ยจะเป็นเรื่องของรถยกกับการใช้เครื่องจักร ในการยกคนขึ้นทำงานนะครับข้อห้าสิบเจ็ดนะอันนี้แบบทดสอบติดตั้งความจำเป็นในการ ตามแบบนะข้อห้าสิบแปด อ่าเรื่องของการทดสอบนะครับปีละหนึ่งครั้งนะครับและข้อห้าสิบหกก็คือตามข้อห้าสิบหกเนาะก็คือจะมีการตรวจสอบทดสอบเนี่ยต้องรอแบบจากอธิบดีนะครับข้อหกสิบเจ็ดคู่มือสัญญาณมืออันเนี้ยมีการระบุมาตรฐานมาเลยนะครับทุกคนจากเดิมเนี่ยของเดิมอ่ะจะมีเป็นบอกว่าตามกฎหมายเนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็นระบุมาเลยว่าตามมาตรฐาน เอ เอส เอ็ม อี นะครับหรือมาตรฐานอื่นที่เทียบเท่ากับที่อธิบดีกำหนดนะครับแล้วก็ข้อเจ็ดสิบสองหลักสูตรอบรมปั้นจั่นอันนี้ก็เดี๋ยวรอหลักสูตรที่ประกาศอธิบดีกำหนดนะครับข้อเก้าสิบห้าใช้หม้อต้มน้ำตามมาตรฐานอันนี้โอ้โหไล่ยาวเลยมาตรฐานมี ไอ เอส โอ มี เอ เอส เอ็ม อี จี เอส ดินของอเมดินของเยอรมัน ที อาร์ ดี บี เอส Standard อี เอ็น ดี โอ ที หรือมาตรฐานอื่นที่อธิบดีประกาศกำหนดนะครับ แล้วก็ข้อที่ หนึ่งร้อย หรือมาตราร้อยเนี่ยก็มีผู้ควบคุมหม้อน้ำนะครับ ก็จะมีอบรมหลักสูตรตามที่กำหนดนะครับ ข้อ หนึ่งร้อยเก้า ก็ตามหม้อน้ำตรวจหม้อน้ำอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งก็ตามแบบเดี๋ยวรอแบบอธิบดีกำหนดนะครับ ข้อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็ทดสอบนะครับความปลอดภัยของหม้อหม้อน้ำหม้อต้มไอน้ำนะครับ แรงดันพวกนี้นะครับ แบบตามอธิบดีกำหนดนะครับ รวมๆแล้วก็คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ หลักๆก็จะมีแบ่งตัวเนาะ ถ้าเป็นส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งตัวออกมาเป็นเรื่องของเครื่องจักรสำหรับใช้ยกขึ้นลงทำงานบนที่สูงแล้วก็รอกนะครับ ส่วนที่สองนี่เหมือนเดิม ส่วนที่สามจะเป็นเรื่องของที่เพิ่มขึ้นมาคือหม้อต้มที่ใช้ของเหลวเป็นสื่อนำความร้อน ภาชนะรับความดัน และภาชนะบรรจุก๊าซทน ความดันนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้ แต่ที่แน่ๆนะครับ ที่แน่ๆคือ ต้องไปอ่านทำความเข้าใจกันอีกเยอะ เพราะว่า ต้องขอบคุณ ในส่วนของคณะท่านอนุกรรมการ หรือท่านคณะกรรมการในการที่ร่างแล้วก็พิจารณาในส่วนของกฎหมายฉบับนี้นะครับ เพราะว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย เท่าที่อ่านคำนิยาม definition นะ ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็เข้าใจง่ายมากกว่าเดิมมากกว่าก่อนหน้านี้นะครับ ก็อย่างแรกที่อยากให้ไปดูนะครับ จาก เก้าสิบเจ็ด มาตราเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มาตรานะครับ จากนิยามเนี่ยมีแค่ สิบสาม ข้อเป็น ยี่สิบห้า ข้อนะครับ หมวดหนึ่งก็จะมีเรื่องเยอะขึ้นมาอีก สอง เรื่องนะ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องอบรมนะ อบรมนะครับ อบรมเนี่ยมีหลายอบรมเลยตั้งแต่อบรมเรื่องของเครื่องปั๊มโลหะ เครื่องเชื่อมไฟฟ้า เครื่องเชื่อมก๊าซรถยก เครื่องจักรสำหรับใช้ยกขึ้นลงทำงานบนที่สูงนะครับ เรื่องของปั้นจันผู้บังคับปั้นจันต่างๆ เรื่องของหม้อต้ม หม้อต้มที่ใช้แรงดันนะครับ ภาชนะรับความดันอะไรทุกอย่าง โอ้โห อบรมเยอะมากเลยนะครับ อบรมเยอะมาก แต่ว่าที่แน่ก็คือถ้าสมมติว่าหลังจากนี้เนาะ ถ้าต้องการอบรมหรือสนใจอบรมก็ติดต่อผมได้นะฮะ <laughs> ผมก็จะมีอาจารย์ท่านวิทยากรที่อยู่ในเครือข่ายนะครับ ที่อยู่ใน connection กันเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน มีหลากหลายท่านที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญนะครับ แล้วก็ติดต่อบริษัทผมได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนในการสรุปรวมๆ overview คร่าวๆสำหรับกฎกระทรวงนะครับ เครื่องจักรปั้นจั่นหม้อน้ำปี หกสี่ สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ อ้ออย่าลืมนะครับ ท่านไหนที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆนะครับ สาระดีๆอย่างนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม แล้วก็กด See First นะครับ ในส่วนของเพจของเรา แล้วก็ช่องของเราด้วยนะครับ ยังไงเหมือนเดิมนะครับ ที่สำคัญคือมีคำถามอะไร เมนไว้ด้านล่างนะครับ ถ้ามีประโยชน์กดแชร์ ไม่อั้นครับผม ไม่อั้น มีประโยชน์กดแชร์ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปครั้งต่อไปนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย